สวัสดีครับ พบกับเอ็ม สายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยรวยๆ ครับ วันนี้มาพบกับวัตถุมงคลของหลวงปู่อิ่ม ปัญญาวุฑโฒ วัดทุ่งนาใหม่ ปี 2566 กับเหรียญหล่อจอบใหญ่รุ่นแรกครับ กล่องรายการรุ่นเนื้อจะเป็นกล่องสีฟ้าอย่างนี้นะครับ จอบค่อนข้างจะใหญ่จริง ๆ เลยนะครับ โอ้โห รูปแบบเหรียญก็เป็นรูปแบบจอบพิมพ์นั่งเต็มองค์ครับของพ่อท่านอิ่มนะครับ รุ่นนี้จำนวนการจัดสร้างน้อยไม่ค่อยได้พบเห็นด้วยนะครับ รุ่นนี้ราคาจองอยู่ที่รุ่นละ 200 บาทนะครับ 1 ลังมีแค่ 50 รุ่นเท่านั้น 1 ลังการันตีเนื้อเงิน 1 องค์นะครับ จัดสร้าง 50 ลัง เอ้ย 60 ลังนะครับ 6 5 30 จัดสร้างแค่ 3,000 องค์ครับ จึงไม่ได้ค่อยพบเห็นนะนี่ครับ รูปแบบเหรียญก็ใบรายการชัดเจนครับ นี่อันนี้ชุบทองนะครับ หมายเลขโค้ดก็เป็นเลขตอกทั้งหมดเลยนะครับ นี่ชุบทอง นี่ผมมีตัวอย่างชุบทอง อันนี้ชุบเงินตอก 9 รอบ นี่ชุบเงินตอก 9 รอบ แล้วก็มีหนึ่งเหรียญครับ อีกหนึ่งเหรียญเป็นชุบเงินธรรมดา โอ้โห ดูเลขสองหลักเลยนะครับ เพราะจัดสร้างแค่กี่ลังครับ เมื่อกี้บอกไปกี่ลัง 60 ลังใช่ไหมครับ โอ้โห ถือว่าอนาคตน่าจะดีด้วยนะ เพราะว่าเป็นเหรียญจอบรุ่นแรกนะครับ ของพ่อท่านอิ่มนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ และครอบครัวนะครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ ใครสนใจบูชาวัตถุมงคลรุ่นไหนก็ติดต่อที่เฟซเอ็ม สายบุญได้เลย สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ